มังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสี่ โกคูเบจิต้ากับร่างที่สูงสุดของเขาในการที่จะคว่ำนักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลซุปเปอร์ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัวเต็มของมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสี่ นะครับซึ่งตอนนี้โคตรจะมันเลยนะผมพยายามจะอธิบายนะครับให้ทุกคนเข้าใจให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วนะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยเริ่มต้นมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสี่ โดยโอ๊ตมิลนั้นนะครับก็ได้บอกแหละครับว่าสิ้นสุดแล้วเสียงในการบันทึกโดยโกคูนั้นก็ออกงงหน่อยๆนะครับส่วนผู้เฒ่ามูไนโตะก็บอกเลยแหละครับว่าก็ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยบาดักก็ออกจากดาวดวงนี้ไปและหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็ไม่ได้พบกับเขาเนี่ยอีกต่อไปเลยสิ่งสุดท้ายที่เขาทิ้งเอาไว้ก็คือสเกลเตอร์อันนี้ละซึ่งในตอนนั้นเองนะครับโกคูนั้นก็นึกถึงภาพในอดีตในวัยเด็กของเขาได้นะครับตอนที่เขานั้นอยู่ที่แคปซูลอนุบาลนะครับก็เห็นสภาพของบาดักนะครับที่เจ็บหนักนะครับหลังจากที่เพิ่งต่อสู้กับแก๊สไปนะครับหรือบาดักนั้นนะครับที่คอยดูแลเขาและส่งเขานะครับไปสู่ดาวโลกซึ่งปรากฏว่านะครับโกคูนั้นก็จำนะครับเรื่องราวในอดีตของเขาได้แทบจะทั้งหมดเลยเบจิต้าเราน่ะรู้สึกเข้าใจแล้วล่ะว่าความภาคภูมิใจของชาวไซย่านั้นเป็นอย่างไรและเราว่าเราน่ะก็จำบางสิ่งบางอย่างในอดีตได้แล้วล่ะแม้กระทั่งใบหน้าของพ่อของเราเรารู้สึกได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เรานั้นไม่ได้รู้สึกศรัทธาในพลังของเราก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเบจิต้านั้นเขาก็เห็นด้วยนะครับว่าเขานั้นนะครับก็รู้สึกเหมือนโกคูด้วยเช่นกันโดยเบจิต้าก็บอกแหละครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาคิดว่าเนี่ยเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นเนี่ยก็มีแต่พวกที่ทำเรื่องไม่ดีเรื่องเลวๆใช่ไหมแต่เขานั้นนะครับก็ลืมคิดไปแหละครับว่าจริงๆแล้วเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำเลวอะไรแบบนั้นเป็นเพียงแค่ว่าศักดิ์ศรีของชาวไซย่าเท่านั้นนะครับที่ยึดมั่นในสิ่งนี้ก็เลยทำให้นะครับบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะดูเลวเกินไปเบจิต้านะครับก็ดูเหมือนอารมณ์เสียหน่อยๆนะครับแล้วก็พูดจาแซวโกคูแหละครับว่าพ่อของโกคูนั้นนะครับมาขอพรอะไรแบบนี้นะครับมันดูไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะครับที่ให้ราดิสนะครับกับโกคูนั้นเป็นเด็กที่แข็งแรงนะครับจึงทำให้รอดพ้นนะครับจากวิกฤตต่างๆก่อนหน้านี้มันดูผิดวิสัยกับชาวไซย่านะครับที่เป็นห่วงลูกเกินเหตุเกินไปโกคูไม่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดแซวเบจิต้ากลับว่าแต่ว่านายเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนายเนี่ยก็ spoil ลูกของนายเหมือนกันไม่ใช่หรอฉันเห็นนายเนี่ยเอาใจบลาจะเป็นจะตายก็ต้องสองคนนี้ก็เถียงกันใหญ่นะครับตามสไตล์พี่โกคูเถียงกับเบจิต้าประมาณนั้นแหละผู้เฒ่ามูในโตะเมื่อเห็นแบบนี้นะครับก็เข้าใจแหละครับว่าเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นนะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของตัวเองจริงๆโดยเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นนะครับไม่ได้รู้สึกนะครับว่าจะต้องมาแก้โคงแก้แค้นอะไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วถูกส่งต่อผ่านสายเลือดนะครับก็ feel แบบว่าเขานั้นมั่นใจในตัวของโกคูแล้วทันใดนั้นเองนะครับผู้เฒ่ามูในโตะก็เลยบอกให้ทั้งสองคนนั้นนะครับโกคูกับทางด้านเบจิต้านั้นเนี่ยมาหาเขานี่พวกนายสองคนเนี่ยมาหาฉันหน่อยฉันจะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับพวกนายก่อนที่แก๊สนั้นจะกลับมาและทันใดนั้นเองนะครับผู้เฒ่ามูในโตะก็เสกชุดนะครับให้กับโกคูกับเบจิต้าเป็นชุดดั้งเดิมนะครับของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าแต่ปรากฏว่าโกคูนะครับเมื่อเห็นชุดนี้นะครับกลับไม่ได้รู้สึกชื่นชอบนะครับแล้วก็บอกผู้เฒ่ามูในโตะเอ อฉันว่าเนี่ยช่วยกลับไปเป็นชุดเก่าของฉันได้ไหมอ่ะผู้เฒ่าโมเนโตะก็เลยบอกเลยแหละครับว่าอ้าวฉันนึกว่านายเนี่ยอยากจะเป็นชุดเนี่ยเหมือนพ่อของนายบาดักสักครั้งหนึ่งน่ะซึ่งเบจิต้าก็เห็นด้วยนะครับกับความคิดของโกคูนะครับก็เลยบอกว่าเออช่วยเอาชุดแจ็คเก็ตของฉันกลับมาดีกว่านะและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับณอวกาศนะครับตอนนี้แก๊สนะครับพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็โกรธมากๆเลยที่ถูกโกคูทิ้งไว้ที่ดาวตรงอื่นนะครับและในท้ายที่สุดเขานั้นสามารถสัมผัสได้ว่าโกคูอยู่ที่ไหนฉันหาตัวแกเจอแล้วล่ะและทันใดนั้นเองนะครับเจ้าแก๊สพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับและมาอยู่นะครับที่หน้าบ้านผู้เฒ่าโมเนโตะออกมาจากบ้านนั้นซะเจ้าเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าซึ่งระหว่างนั้นเองนะครับออยเนี่ยที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่นะครับจึงรีบรายงานนะครับให้มากิกับเอเร็กได้รู้แหละครับว่าในตอนนี้แก๊สนั้นนะครับได้กลับมาเพื่อพร้อมในการต่อสู้ใหม่แล้วเอเร็กก็เลยบอกให้มากินั้นนะครับเอายานหลบๆไปหน่อยนะครับก็คืออย่าให้ใกล้มากนะครับเพื่อให้ได้วิวที่ดีนะครับเพื่อจะดูการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ซึ่งแก๊สในตอนนี้ที่โกรธเดือดดาลนะครับเขาพูดเลยแหละครับว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าโคตรเสียเวลามากๆเลยเขานั้นนะครับจะรีบจัดการนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้และหลังจากนั้นโกคูกับเบจิต้านะครับก็มาในชุด original ของตนเองนะครับแต่ว่าเบจิต้านั้นไม่มีชุดเกราะนะมาเผชิญหน้ากับแก๊สโดยโกคูนั้นก็เตือนแก๊สครั้งสุดท้ายแหละครับบอกให้แก๊สนั้นรีบออกนะครับไปจากดาวดวงนี้นะครับแต่แน่นอนนะครับแก๊สก็ปฏิเสธที่จะออกไปและในตอนนี้โกคูกับเบจิต้าทั้งสองคนนะครับได้ลดทิฐิต่อกันแล้วนะครับทั้งสองคนตกลงปลงใจกันที่จะร่วมมือทั้งสองคนเลยนะครับในการเข้าสู้ใส่แก๊สโดยโกคูก็พูดกับเบจิต้าเลยแหละครับว่าเรามาร่วมในการจบศึกครั้งนี้กันดีกว่าแล้วก็ทั้งสองคนนั้นนะครับได้กลายร่างเป็นร่างที่สุดยอดที่สุดของตนเองโกคูนั้นได้กลายร่างเป็นร่าง ui ส่วนเบจิต้านั้นนะครับได้กลายร่างเป็นร่างอัลต้าอีโก้ในตอนนี้พลังของทั้งสองคนสูงมากๆเลยเล่นเอาแก๊สนั้นถึงกับพังงะนะครับกับพลังที่เยอะมากๆของทั้งสองคนนี้แต่แก๊สนะครับก็สงสัยแหละครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะมาต่อสู้เลยหรอโกคูนะครับก็เลยขิงกลับไปเลยแหละครับว่า feel แบบว่าเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยร่วมมือกันก็คือโกคูกับเบจิต้าถ้าร่วมมือกันแล้วมันจะไม่เกิดช่องว่างระหว่างพลังแน่นอนนะครับในการต่อสู้นะครับถ้าให้ผมเดานะโกคูนั้นเป็นสายหลบหลีกใช่ไหมเบจิต้าเป็นสายโจมตีนะครับก็คือสองคนนี้พอรวมกันปั๊บมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเข้ากันที่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะครับคิดว่านะครับโกคูต้องการจะสื่อแบบนั้นโดยเบจิต้าก็พูดเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะไม่พนันหรอกว่าจะชนะหรือเปล่าเพราะยังไงก็แล้วแต่การต่อสู้ครั้งนี้ถูกออกแบบมาให้มันชนะอยู่แล้วนะครับและทันใดนั้นเองโกคูกับเบจิต้าก็พุ่งไปด้วยความเร็วสูงพร้อมกันนะครับในการต่อสู้ในการโจมตีใส่แก๊สแก๊สนั้นนะครับที่ยืนอยู่คนเดียวสามารถรับนะครับทั้งลูกหมัดลูกเตะนะครับของโกคูกับเบจิต้าได้พร้อมกันเรียกได้ว่านะครับเจ้าแก๊สเนี่ยโหดใช้เล่นเลยนะจึงทำให้โกคูเบจิต้านั้นก็ตั้งท่าใหม่ในการโจมตีนะครับโกคูนั้นพุ่งไปและจะเตะเข้าที่หัวนะครับของเจ้าแก๊สเจ้าแก๊สนั้นสามารถเอี้ยวตัวหลบได้เบจิต้าจึงใช้จังหวะนี้ในการพุ่งไปเพื่อจะต่อยที่เจ้าแก๊สอย่างเต็มแรงแต่เจ้าแก๊สนั้นสามารถหลบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโกคูในตอนนี้จึงเผชิญหน้ากับแก๊สนะครับแบบตัวตัวเบจิต้าใช้จังหวะนี้นะครับพุ่งไปเหนือฟ้านะครับและจะทุบเข้าไปนะครับที่หัวเจ้าแก๊สอย่างเต็มแรงแต่ปรากฏว่าตัวลมนะครับโดนพื้นอย่างเดียวเลยนะครับเจ้าแก๊สนั้นสามารถหลบนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนฟ้าได้โกคูจึงใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปต่อสู้ตัวตัวกับเจ้าแก๊สใหม่นะครับโดยในตอนนี้ ทั้งสองคนนั้นนะครับผลัดกันรุกผลัดกันรับใหญ่เลยเบจิต้าจึงเข้าไปร่วมแจมในการต่อสู้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับโกคูกับเบจิต้านั้นเริ่มจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบหน่อยๆแล้วนะครับแต่ก็แป๊บเดียวเท่านั้นเจ้าแก๊สนั้นแข็งแกร่งกว่านะครับสามารถต่อยเข้าไปที่หัวของเบจิต้าได้อย่างเต็มแรง แล้วก็เตะเข้าไปที่โกคูเต็มแรงด้วยเช่นกันนะครับเล่นเอาในตอนนี้เนี่ยโกคูเบจิต้านั้นก็ลงไปนอนกองกับพื้น แต่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่หวั่นนะครับพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงและโจมตีใส่เจ้าแก๊สพร้อมกัน เจ้าแก๊สในตอนนี้นะครับเป็นฝ่ายที่ต้องเสียเปรียบแทนแล้วนะครับโดยตอนนี้เจ้าแก๊สนั้นนะครับก็รับนะครับการโจมตีของโกคูกับเบจิต้าเป็นพลวันเลย แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับเจ้าแก๊สนะครับที่กำลังถูกต่อยถูกเตะอยู่มันนะครับจึงยิงพลังสวนกลับไปนะครับโกคูเบจิต้าเห็นแบบนั้นจึงบินขึ้นไปเหนือฟ้าเพื่อหลบการโจมตีเบจิต้านั้นใช้การิกกันนะครับในการโจมตีเข้าใส่เจ้าแก๊สส่วนโกคูนั้นใช้พลังคลื่นเต่าสถานฟ้าในการโจมตีกลับไปนะครับในตอนนี้การโจมตีทั้งสองคนโจมตีใส่เจ้าแก๊สอย่างเต็มแรง แต่เจ้าแก๊สนั้นก็สามารถหลบการโจมตีได้และสร้างเป็นตุ้มนะครับเป็นแบบว่าเป็นไม้แล้วก็เป็นตุ้มเนี่ยตีเข้าใส่ที่หัวของเบจิต้าอย่างเต็มแรง และจะตีใส่โกคูแต่โกคูสามารถหลบได้เจ้าแก๊สนะครับจึงใช้ส้นเท้าของตัวเองนี่แหละเตะเข้าไปนะครับที่ท้องของโกคูเต็มๆเลย และเอาโกคูนั้นนะครับยันลงกับพื้นนะครับแล้วก็กระทืบนะครับอย่างเต็มแรงเลยแล้วก็ด่าเลยครับว่าไอ้เจ้าลิงเอ้ยแหละทันใดนั่นเองนะครับเบจิต้าที่อยู่ไกลๆนะครับพี่แกก็ชาร์จพลังของตัวเองขึ้นมานะครับคล้ายๆบอลเกงกีนะแต่ไม่ใช่นะมันจะเป็นพลังกลมๆใหญ่ๆนะครับด้วยมือเดียวเบจิต้านะครับจะใช้ท่านี้นะครับในการลบล้างทางด้านของเจ้าแก๊สนะครับซึ่งจะเป็นท่าฮักไคเนี่ยของเทพทำลายล้างในการโจมตีเข้าใส่และก็ยิงเข้าใส่นะครับเจ้าแก๊สอย่างเต็มแรงเลยเจ้าแก๊สนะครับได้ทำการเสกโล่ขึ้นมานะครับและใช้โล่ในการบล็อกพลังนี้นะครับและทันใดนั้นเองเบจิต้านั้นนะครับก็พยายามคุมพลังนี้นะครับเพื่อจะลบเจ้าแก๊สให้ได้โกคูจึงใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปที่ส่วนของเบจิต้าและนะครับร่วมในการใช้พลังนี้ด้วยเช่นกัน ก็คือเป็นการร่วมมือกันสองคนนะครับเพื่อกะให้ฮักไคนะครับของเบจิต้านั้นนะครับสามารถลบล้างนะครับเจ้าแก๊สได้จนในท้ายที่สุดนะครับก็คือโล่ที่แก๊สสร้างมาเนี่ยก็คือหายไปแล้วเหลือเพียงแค่ร่างของเจ้าแก๊สเท่านั้นนะครับว่าจะสามารถหายไปได้หรือเปล่านะครับอาการที่ถูกเบจิต้านั้นกำลังฮักไคแต่ดูเหมือนว่าเอริกนะครับที่เฝ้ามองดูการต่อสู้นะครับของแก๊สอยู่นะครับยังมั่นใจในตัวของแก๊สนะครับโดยเขามั่นใจกับพรที่เขาขอไปเขายังเชื่อมั่นแหละครับว่าทางด้านของแก๊สนั้นนะครับยังเป็นฝ่ายที่จะต้องได้รับชัยชนะแน่นอนและเอริกก็บอกเลยแหละครับว่า trick การขอพรของเขานั้นนะครับจะแตกต่างจากกราโนล่านิดหน่อยนะครับเรื่องให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าเอริกบอกว่าให้ดูแล้วกันเดี๋ยวรู้นะครับว่าทำไมพรที่เขาขอนั้นถึงเป็นอะไรที่เจ๋งกว่าอะไรประมาณนั้นและตัดไปที่การต่อสู้กันนะครับระหว่างโกคูนะครับที่ร่วมมือกับเบจิต้าปะทะกับเจ้าแก๊สนะครับดูเหมือนว่าฮักไคนะครับของเบจิต้าที่ร่วมมือกับโกคูในการโจมตีจะถูกเจ้าแก๊สนั้นนะครับสามารถสวนกลับมาได้นะครับและในตอนนั้นเองนะครับโกคูกับเบจิต้านั้นก็กำลังจะถูกฮักไคของตนเองนะครับในการลบล้างแต่ปรากฏว่าเบจิต้านั้นนะครับพี่แกนั้นบินหลบไปนะครับก็คือไม่รับฮักไคนะเบจิต้าพุ่งไปเหนือฟ้านะครับโกคูรีบพูดเลยนะครับว่าเฮ้ยเบจิต้า รีบมาช่วยหน่อยสิโกคูถึงกับหน้าเหวอเลยนะครับที่เบจิต้านั้นหลบฮักไคนะครับพี่แกก็พยายามต้านฮักไคให้ได้มากที่สุดเท่าจะมากได้ไม่งั้นตายแน่นอนเบจิต้าใช้จังหวะนี้นะครับพุ่งไปเหนือหัวของเจ้าแก๊สนะครับและจะต่อยเจ้าแก๊สแต่ปรากฏว่าถูกเจ้าแก๊สนั้นนะครับสวนกลับมาได้นะครับเบจิต้าในตอนนี้สลบเลยแหละครับกับการที่ถูกโจมตีนะครับเจ้าแก๊สก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเป็นยังไงล่ะเจ้าชาวไซย่าแกน่ะชื่นชอบกับความพ่ายแพ้กับการที่ได้เสพสมกับเลือดพวกนั้นเนี่ยมากเลยใช่ไหมแกยังมั่นใจอยู่หรือเปล่าว่าแกนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะแบบนี้ตัดไปที่โกคูนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็พยายามต้านนะครับฮักไคที่เบจิต้าจะใส่นะครับทางด้านของเจ้าแก๊สก่อนหน้านี้และเขานั้นนะครับก็สามารถนะครับโยนฮักไคเหนือฟ้าไปได้นะครับและหลบการโจมตีโกคูนะครับรีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปนะครับเพื่อช่วยเหลือเบจิต้าเบจิต้าในตอนนั้นนะครับสามารถต่อยสวนกับเจ้าแก๊สได้นะครับเจ้าแก๊สนั้นก็ถึงกับผงะเลยนะครับที่เห็นเบจิต้านั้นยังสามารถจะต่อสู้ได้นะครับเบจิต้าก็บอกเลยแหละครับว่าการโจมตีแค่นั้นเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกดูเหมือนว่าเบจิต้านั้นกำลังเครื่องร้อนแล้วแหละครับกับการที่จะต่อสู้กับเจ้าแก๊สนะครับแล้วก็เป็นการจบไปด้วยสีหน้าของเจ้าแก๊สนะครับที่เคร่งเครียดสุดๆเลยนะครับที่เห็นเบจิต้านั้นยังมีแรงนะครับในการที่สามารถต่อสู้กับเขาได้อีกก็ทั้งหมดนี้เป็นมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ แปดสิบสี่ นะครับสนุกมันนะครับสมการรอคอยหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็ใกล้บทสุดแล้วล่ะสำหรับดราก้อนบอลซูเปอร์ในภาคนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยพอ movie มาเนื้อเรื่องนะครับก็จะถึงจุดนั้นนะครับจุดจบของภาคนี้พอดีนะครับก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ